สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็แอดก็จะพาทุกคนมาที่สวนสุขภาพชลบุรีนะคะสวนสุขภาพแห่งนี้นะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่ตี 3นะคะ แต่ตอนนี้เวลาตี 4นะคะ คนก็เริ่มทยอยกันมาออกกำลังกายแล้วนะคะ มากันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็จะกั้นเป็นช่องเล็ก ๆ เพื่อกันไม่ให้คนเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปนะคะ
จุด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 
หลังจากที่เราเข้าไปก็จะเจอกับนี่เลยนะคะ หอนาฬิกา อยู่ทางซ้ายมือมองไปก็จะเห็นหอนาฬิกานะคะ แล้วเราก็จะเริ่มออกกำลังกายนะคะ ให้หมุนไปทางขวานะคะสวนสุขภาพตรงนี้นะคะ ระยะทาง รอบสวนเลยนะคะ ก็ประมาณ 750กว่าเมตรนะคะ นี่เริ่มมีคนมาวิ่งแล้วนะตอนเช้านะคะ บางท่านก็เริ่มมายืดเส้นยืดสายก็จะมีเงาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางน้ำตรงนั้นก็จะเป็นหอพระนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเริ่มเปิดตั้งแต่ตี 3นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เพื่อนๆมาออกกำลังกายที่สวนสุขภาพตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ น้องก็จะมีไฟสว่างเป็นไฟทางอย่างนี้อย่างดีเลยนะตลอดนะคะ ทางจะไม่มืดไม่ทึบนะคะ เดินอย่าออกอากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆมาวิ่งนะคะ บางคนก็จะมาเดินออกกำลังกาย บางคนก็จะมาวิ่งกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ส่วนแอดก็จะมาวิ่งทุกๆวันเลยนะคะ มีสถานที่ให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่รักสุขภาพก็อย่าลืมมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ